ครับ ตอนนี้เรา จะพูดถึงเชฟกู๊ดคันนี้ คันนี้นะครับ เป็นรถ ที่แจ้งอาการมาว่า น้ำรั่วนะครับแต่ ผมจะพิสูจน์ให้ท่านดูว่าทำไมคันนี้ถึงต้องได้ยกเครื่องยนต์ออกมาเพื่อทำการโอเวอร์ฮอลใหม่นะครับผม เพราะว่าตัวนี้น้ำดันนะครับ น้ำดันมากไม่ใช่ดันแบบธรรมดาดันมากๆครับผม เดี๋ยวจะได้คุยกับเจ้าของรถอีกทีหนึ่งนะครับว่าต้องยกเครื่องออกมานะครับคันนี้ครับผม ถึงขั้นต้องยกเครื่องออกมานะครับเดี๋ยวนะครับ stop แป๊บหนึ่ง ครับต่อนะครับ นี่ครับ เป็นเชฟกู๊ดนะครับผม เชฟกู๊ด ครับตอนนี้เติมน้ำแล้วนะครับทำการเติมน้ำเข้าไป เดี๋ยวจะทำการสตาร์ทเครื่อง ครับ ตอนนี้ผมทำการสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับ รอสักประมาณไม่เกิน กี่นาที ไม่กี่นาทีนะครับตัวนี้ ครับน้ำ ตอนนี้เติมน้ำเข้าไปแล้วนะครับก็คือดูตรงนี้นะครับ จะเดือดมากเลยครับ สตาร์ทเครื่อง สาเหตุตัวนี้เกิดจากท่อน้ำเส้นนี้นะครับ ท่อน้ำเส้นนี้เกิดอาการรั่วมานะครับ ครับท่อน้ำเส้นนี้รั่วนะครับเนี่ย ท่อน้ำเป็นท่อน้ำ หายใจ ระบบน้ำ เป็นท่อน้ำพ่วงตัวนี้จะเป็นเส้นเล็กๆเกิดอาการรั่วนะครับตัวนี้ เกิดอาการรั่ว นะครับ แล้วก็รถคันนี้ เกิดอาการน้ำดันนะครับดูฝาหม้อน้ำลูกค้า ยังไม่ได้คุยกับลูกค้าลูกค้ากลับก่อนนะครับตัวนี้รอการตรวจสอบ วันนี้เราจะทำการตรวจสอบนะครับว่า ทำไมต้องยกเครื่องลงมานะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าทำไมผมต้องยกเครื่องลงคันนี้ เกิดอาการน้ำ ดันนะครับผม เป็น เชฟคูดตัวหนึ่งนะครับก็ลองตัดวอร์มเครื่องไว้ก่อนนะครับตอนนี้ ผมทำการสตาร์ทวอร์มเครื่องไว้สักพักหนึ่ง ตัวนี้ก็คือ มีสัญญาณไฟโชว์นะครับไฟ engine โชว์นะครับผม ก็เป็นรถค่อนข้างใหม่อีกคันหนึ่งครับผมระหว่างที่เราทำการสตาร์ทเครื่อง warm เครื่องให้ร้อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Ford Focus เอ้ยไม่ใช่ Ford Fiesta นะครับเป็น Ford Fiesta ตัวนี้ ลูกค้าบอกว่าใช้ทุกวันจอดแล้ว หาตำแหน่งเกียร์ไม่เจอนะครับผม ตัวนี้หาตำแหน่งวันนี้จะทำการตรวจสอบให้นะครับลูกค้า ตัวนี้ Ford Fiesta 1000นะครับผมตัวนี้3สูบเทอร์โบ Eco Car Eco Class เขาเรียก Eco Class นะครับ ก็ เกิดอาการ ดูลักษณะน้ำน่าจะเกิดอาการน้ำดันนะครับคันนี้น้ำดันรถเดินไม่เต็มสูบ เกี่ยวกับเกียร์ด้วยครับ ก็ เป็น อีกตัวหนึ่งนะครับผม ที่วันนี้ผมจะทำการตรวจสอบให้เสร็จเรียบร้อย ส่วนตัวนี้เรามาดู คันนี้ต่อครับผม เชฟคูดนะครับ มาดูเชฟคูดต่อครับผม